เป็นอะไรที่แบบแม่งประทับใจอะใครวะเนี่ยแม่งที่เขารับปากอะ
คือเหตุการณ์ที่ใต้ถุนศาลเนี่ยกูก็ปลื้มแล้วกูก็ดีใจแล้ว
ใช่ แล้วไอ้คนที่มาบอกอ้าวคำพูดที่ว่าอ้าวเพื่อนจ่าเป้เหรอ
อืม
แสดงว่าคนชื่อเป้แม่งต้องมองเป็นเพื่อนแล้วมึงต้องเจ๋งอะถูกว่าทำไมเขาเขาเขาให้เกียรติมึงขนาดนี้วะถูกว่า
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
พอผมลงจากขังมาใช่ไหมเช้าลงขังมามาตัดผม
อ่าลงขัง ครับ
จ่าเป้บอกเป็นไงเมื่อคืนนอนสบายไหมผมฝากบุหรี่ไปให้บอกครับขอบคุณมากครับเขาบอกว่าอ่ะบอมเอานี่ไปก่อนนะไม่ต้องเครียด
อืม
จ่าเป้เอายาเมาให้ผมแท็กซี่สิบเม็ดื
อ ม
โหไอความหวังดีวันนั้นอะผมอยากจะคืนอะไรเขามั่งในวันที่ผมเป็นแบบนี้ไง
อ่า
แต่ผมหาเขาไม่เจอครับ
เนี่ยนะอ่ะนะหลายคนที่ดูต้องบอกว่า story เขากับจ่าเป้ก็รู้แล้วนะครับว่าคือเรื่องเรื่องคือบุญคุณน่ะว่างั้นเถอะ
บุญคุณครับบุญคุณบุญคุณมาก
นะครับ ช่างบอมออกมาในวันนี้คืออยากจะได้ทดแทนหรืออยากจะได้อยากรู้อยากคืนอยากคืนให้
ครับ อยากคืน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 ให้
นะครับใครเป็นรู้จักจ่าเป้หรือจ่าเป้ดูอยู่ทักมาหน่อย
ครับ
นะครับในในช่องกาลครั้งหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อช่างบอมให้อีกที
ครับ ได้ครับ